เริ่มต้นการใช้งานนะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับเราก็เสียบเครื่องลงเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านช่อง USB หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้ามาในพารามิเตอร์นะครับ มันก็จะมีสามารถให้เราตั้งค่าได้นะครับ ตั้งแต่ให้ record ทุกๆ 10 วินาทีนะครับ หรือว่าจะเป็นทุกกี่นาที เราสามารถจะเลือกได้ นะครับ ตรงนี้เลย ในกรณีที่เราต้องการให้ set record ทุกๆ 30 นาทีนะครับ ระบบเนี่ยจะคำนวณเวลามาให้เลยว่าจะ run time ทั้งหมดเนี่ย 666 วันนะครับผม ค่าตรงนี้ก็คือ เป็นค่าที่เครื่องสามารถจะบันทึกได้ทั้งหมด 32,000 ค่านะครับ ตรงนี้ก็จะโดนหารเฉลี่ยไป แต่ถ้าเรา record ทุก 10 วินาที อย่างในตัวอย่างที่เราจะทำเนี่ยเขาจะบอกว่า ค่าจะเต็มภายในกี่วัน กี่ชั่วโมง กี่นาที กี่วินาทีนะครับ เมื่อเรา record เสร็จแล้วเราก็ทำการ save นะครับแล้วก็นำเครื่องไปอ่าน ค่านะครับ และเดี๋ยวเราจะนำเครื่องมา อ่านกราฟตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรานำเครื่องไปวัดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาอ่านค่ากันนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็เสียบเครื่องไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ หน้าของกราฟนะครับ เพื่อแสดงผล นะครับ ก็จะแสดงผล เป็นระยะเวลานะครับว่าช่วงเวลากี่โมง อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นกราฟแบบนี้เลย หรือเราสามารถจะดูเป็นตารางได้นะครับ กดที่ Table เนี่ยจะขึ้นมาเป็นละเอียดเลยครับว่าช่วงเวลา 9 โมง 40 นาที 8 วินาที อุณหภูมิเท่านี้ แล้วก็ช่วงเวลาตามนี้เลยครับ ตามวินาทีที่เขา record ไว้ นะครับ และข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ที่ได้แสดงผลเนี่ยสามารถ ส่งเป็นไฟล์ PDF ได้นะครับ เป็นไฟล์ Excel ได้นะครับ เพียงแค่คลิกตรงนี้ แล้วก็ทำการส่งไฟล์นะครับ